The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
กระผมเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันมากกว่าสองปีแล้วครับ ผมก็ได้รับชมรับฟัง เรื่องที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เล่าผ่านโรงเรียนอนุบาล และผ่านทางจานดาวธรรมไปทั่วโลก เป็นเรื่องที่มีประโยชน์มาก ซึ่งตัวผมเอง ก็ได้รับประโยชน์จากตรงนี้มากทีเดียว เมื่อผมฟังเรื่องราว case study มามากมายก็ทำให้มีแรงบันดาลใจ จะนำเรื่องราวในชีวิตของตัวกระผมเอง มากราบขอความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ฝันในฝันแก้ข้อสงสัยของกระผม หวังว่าจะเป็นบุญติดตัวผมไปครับ ครอบครัวของผมเป็นครอบครัวข้าราชการครู ผมนะมีพี่น้องสองคนน้องชายของผมได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตต่อหน้าผม ตั้งแต่เขาอายุได้เจ็ดขวบ สาเหตุเพราะน้องชายขี่จักรยาน พอไปถึงสามแยก ผมตะโกนบอกให้น้องระวังรถ แต่รถยนต์ก็เลี้ยวมาชนทับศีรษะของน้องจนหนังศีรษะถลอก และถูกแฮนด์จักรยานทิ่มทับที่ตับจนไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ชีวิตวัยเด็กของผมอาศัยอยู่กับคุณตาคุณยายและน้านะ เพราะคุณพ่อกับคุณแม่ของผม ต้องไปทำงานที่ต่างอำเภอ เมื่อโตขึ้น ตัวผมเองก็ต้องเข้าเรียนที่โรงเรียนประจำจังหวัดเลย จึงมีเพียงแค่ช่วงระยะสั้นเท่านั้น ที่ได้ไปอยู่กับพ่อแม่ ผมทราบว่าท่านมักจะทะเลาะกันบ่อยครั้ง เพราะพ่อชอบเล่นการพนันมาก จนในที่สุดพ่อต้องออกจากราชการ ต้องติดคุกติดตารางทั้งที่มีอนาคตที่สดใส ในหน้าที่การงาน ทำให้แม่เสียใจและก็ทุกข์ใจมาก สุดท้ายแล้วพ่อกับแม่ก็ต้อง หย่าร้างแยกทางกันไป เพราะคุณพ่อสร้างปัญหากับแม่เยอะมาก ปัจจุบันพ่อก็ยังคงชอบการเล่นการพนันอยู่และขาดการติดต่อกับผมมาหลายปีแล้ว คุณตารับราชการเป็นครูอยู่จนปลดเกษียณ แม้คุณตาจะเป็นครู แต่คุณตาก็เป็นต้นแบบที่สูบบุหรี่และดื่มเหล้าด้วย โอ้ อันนี้ไม่ใช่ปูชนียาจารย์เลยหรอก เป็นปูหรือชนีแล้วเนี่ยเห็นไหมปูก็เดินคดไปคดมาเนี่ย เวลาเมาก็มักจะโมโหร้ายทำให้แม่และนานะ ต่างก็กลัวคุณตามาก ในบั้นปลายชีวิต คุณตาได้ป่วยเป็นอัมพฤกษ์เนื่องจากหลายสาเหตุ รักษาตัวอยู่หลายปีก็ไม่หาย ต่อมาประสบอุบัติเหตุล้มกระแทกพื้น แล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในปีพศ สองห้าสี่หนึ่ง อายุ หกสิบหนึ่ง ปี คุณยายก็รับราชการครูเช่นกัน แต่ตอนหลังลาออกจากราชการมาเป็นแม่บ้าน คุณแม่น่ะจะเล่าให้ฟังว่า ยายเคยถูกผีปอบเข้าสิงหลายครั้ง แม่จำได้อยู่ครั้งหนึ่ง คุณตาได้ร่วมมือกับหมอผี ได้ช่วยไล่ผีที่อยู่ในตัวของคุณยาย เป่าข้าวสารเสกใช้แส้เคี่ยนตียายจนฟกช้ำไปทั้งตัว จนในสุด วิ่งลงบันไดไปเลย พร้อมกับปล่อยของเหลวออกจากร่างกาย <laughs> พอปล่อยออกหมดสุดขีดแล้ว ผีปอบก็ออกจากร่างของยายยายก็กลับมาเป็นปกติ เออมันไปกับน้ำมึง ส่วนผมเองมาแล้วถึงผมแล้วแหละ ไปเรียนจบม สาม จากโรงเรียนประจำจังหวัดเลย แล้วก็ได้มาเรียนต่อที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นช่วงที่เปลี่ยนชีวิตของผมมาก เพราะผมได้รู้จักเพื่อนใหม่ สังคมใหม่ มีความอิสระจากการปกครองของพ่อแม่ ทำให้ผมหลงเดินทางผิด คือตอนตอนเป็นนักศึกษานี่นะ เป็นกึ่งเด็กกึ่งผู้ใหญ่นะกึ่งเด็กคือขอเงินพ่อแม่ได้ กึ่งผู้ใหญ่คือดูแลตัวเอง ไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขหลายอย่างเช่นดื่มเหล้าสูบบุหรี่เล่นการพนันเที่ยวกลางคืน อืมดื่มเหล้าสูบบุหรี่นี่ขุมห้าการพนันขุมหกเที่ยวกลางคืนขุมเจ็ด เป็นต้น ห้าหกเจ็ด จนประสบอุบัติเหตุเฉียดตายหลายครั้ง โดยเฉพาะปีสองห้าสี่สาม ผมดื่มเบียร์จนเมา แล้วขับรถจนประสบอุบัติเหตุ ไปฟื้นที่โรงพยาบาล ไอ้เบียร์นี่ยังเอาเรื่องเห็นไหม ผมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งเป็นเพื่อนร่วมดริ้งกันเป็นประจำ เพื่อนคนนี้มีผู้หญิงเข้ามาพัวพันหลายคนมาก ซึ่งเพื่อนเคยเล่าให้ฟังว่า เคยสลับคู่นอนกับเพื่อนอีกคนหรือที่เรียกว่าสวิงกิ้งนั่นเอง นี่นี่ แต่สุดท้ายต้องมาจบชีวิตลงด้วยฤทธิ์ของเบียร์ คือประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ขับรถประสานงากับรถบรรทุกจนเสียชีวิต นำความเสียใจมาสู่ครอบครัวของเขาเป็นอย่างมาก เพื่อนตายเพราะเบียร์ ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ตายเลย ต่อมาปีสองห้าสี่ห้า ผมได้มาเรียนต่อระดับปริญญาตรีที่มหาลัยในกรุงเทพ อ๋อแสดงตอนนั้นยังไม่ได้เรียนมหาลัยเลย ยังไม่ทันเรียนเลยดิ้งกันแล้วเห็นไหม ซึ่งที่นี่เองเป็นจุดที่พลิกผันชีวิตของผม จากหน้ามือเป็นหลังมือ เพราะผมได้รู้จักกับชมรมพุทธศาสตร์สากล วัดพระธรรมกายและชมรมพุทธศาสตร์ในสถาบัน เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเลิกอบายมุขทุกอย่าง เพราะผมได้พบเพื่อนกัลยาณมิตร และได้ชักชวนกันมาอบรมบวชธรรมทายาทภาคฤดูร้อนรุ่นที่สามสิบหนึ่ง ปีสองห้าสี่หก กับเพื่อนๆอีกหลายคน ปัจจุบันบางรูปท่านยังสร้างบารมี ในเพศสมณะจนบัดนี้ รู้สึกประทับใจมากภาพที่คุณแม่มามอบผ้าไตรให้เนี่ยยังติดตาอยู่ เพราะการบวชครั้งนี้เป็นการบวชทดแทนบุญคุณ และฝึกฝนอบรมตนเองคุ้มค่ามากครับ เวลาศึกษาแล้วผมก็กลับมาศึกษาที่สถาบันต่อ แต่ก็ยังมาสร้างบารมีกันที่ชมรมพุทธ และในช่วงนี้เอง ที่ผมได้มาเป็นต้นบุญในการชักชวนเพื่อนๆในชมรม และสถาบันได้หักดิบเลิกเหล้าและยาเสพติดทุกชนิด ได้ร้องเพลงให้กำลังใจเพื่อนๆอีกมากมาย ในการสร้างบารมี และหักดิบเลิกสิ่งเสพติด ในช่วงปี สองห้าสี่เจ็ด ที่ผ่านมา ก็ได้รับบุญเป็นประธานชมรม พาน้องๆในสถาบัน เลยสร้างบารมีรับบุญของชมรมพุทธ รับบุญของสถาบัน และรับบุญของวัดอย่างเต็มที่ บุญที่ปลื้มมากก็คือ บุญการจัดงานบวชอบรมธรรมทายาททุกรุ่น และตอนนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังตามพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในสถาบัน มาอบรมธรรมทายาทภาคฤดูร้อนรุ่น สามสิบสาม ทีมงานทุกคนที่รับบุญร่วมกันมา ต่างก็มีความปลื้มปิติเช่นเดียวกัน และก็มีความสุขในการสร้างบารมีครับ คำถาม น้องชายของผมมาอยู่ภพภูมิใด มีบุพกรรมเป็นอย่างไรจึงประสบอุบัติเหตุเช่นนี้ อุทิศบุญไปให้ได้ครับหรือไม่ ฝากอะไรมาถึงครอบครัวบ้าง ทำไมคุณแม่ต้องมาเจอชะตากรรมกับคุณพ่อที่ติดการพนัน ผมจะช่วยพ่อได้อย่างไร และแม่ควรทำตัวอย่างไรต่อไป เหตุใดผมต้องมาเกิดในครอบครัวที่มีปัญหาเช่นนี้ด้วย คุณตามีบุพกรรมเป็นอย่างไรจึงเป็นอัมพฤกษ์และล้มกระแทกพื้นจนเสียชีวิต ตอนนี้ไปอยู่ภพภูมิใด อุทิศบุญไปให้ได้รับหรือไม่ ฝากอะไรมาถึงครอบครัวบ้าง แต่กรรมใดทำให้คุณยายต้องโดนผีปอบเข้าสิงอยู่เป็นประจำ และผีแต่ละตัวเป็นใคร มาจากไหน และจะแก้ไขด้วยวิธีใด เพื่อนสนิทที่ร่วมดริงกันตอนนี้อยู่ภพภูมิไหน มีบุพกรรมอย่างไรจึงมาประสบอุบัติเหตุ ตอนนี้เพื่อนๆและอดีตแฟนคิดถึงมาก เขาอยากจะฝากบอกอะไรกับเพื่อนๆและอดีตแฟนของเขาบ้าง และตอนนี้เขาต้องการบุญอะไรมากที่สุดครับ ในช่วงที่อยู่ต่างจังหวัด ผมได้รู้จักกับพี่ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกชายของเพื่อนแม่ เป็นคนที่มีนิสัยดีมาก แต่ก็ต้องมาเสียชีวิตลงด้วยโรคประหลาด โรคประหลาดคือ เป็นเนื้องอกในโพรงจมูก และใบหน้า โดยเนื้อจะงอกมาตามจมูกข้างใบหน้าและใต้คาง เขาเสียชีวิตด้วยวัยเพียงสิบแปดปีขณะนี้เขาอยู่ภพภูมิใด มีบุพกรรมอย่างไร ฝากข้อความใดมาถึงครอบครัวบ้าง และตอนนี้เขาต้องการบุญอะไรมากที่สุดครับ เหตุใดในช่วงที่ผมเรียนที่ต่างจังหวัดต้องไปพัวพันกับอบายมุขมากมาย แต่พอมาเรียนที่กรุงเทพสามารถกลับตัวกลับใจได้ด้วยบุญอะไร และบุญที่ได้ชักนำให้ผมได้มาบวชธรรมทายาทรุ่นที่สามสิบหนึ่งกับหมู่คณะครับ บุญใด ผมอยากทราบอานิสงส์จากการบวช การทำหน้าที่กัลยาณมิตรชักชวนกันมาบวช และการจัดงานบวช ว่าได้บุญแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งข้อนี้คงตอบได้แค่ย่อๆนะเดี๋ยวเวลาไม่พอ บุพกรรมในท้ายผมได้มาเป็นประธานชมรมพุทธในสถาบัน และสมาชิกในชมรมพุทธปัจจุบันเคยสร้างบารมีมาเป็นทีมเดียวกันมาหรือไม่ และรูปแบบใดครับ สงสัยจะฝากถาม ผมเคยสร้างบุญกับหมู่คณะมาหรือไม่ ถ้าเคย สร้างมาในรูปแบบใด มีหน้าที่อะไรในหมู่คณะครับ ทำไมผมถึงชอบแต่งเพลงและร้องเพลง เป็นกำลังใจทุกคนในการสร้างความดี และความสามารถในการร้องเพลงของผมจะช่วยงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้หรือไม่อย่างไรครับ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้าฟังเป็นนิยายกันนะจ๊ะ
ี
น้องชายประสบอุบัติเหตุเพราะ กรรมในอดีต ในช่วงปัจจุบันใกล้ๆนี้ ชาติก่อนนี่ชาติชาติเนี่ยปัจจุบันใกล้ๆกันเนี่ย ชาติก่อนได้ขับรถยนต์ เนี่ยใกล้ๆอย่างนี้ โดยตั้งใจจะชนสุนัข ที่มือที่มาขวางทาง ด้วยความคะนองจนแบนแต่แต่ <laughs> คะนอง และในชาติเดียวกันนั้นน่ะ ชาตินั้นน่ะ ก่อนมาเกิดเนี่ย ได้เสียชีวิตด้วยการประสบอุบัติเหตุ ในชาติเดียวกันที่ขับรถชนสุนัขแบนแต่แต่ก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต แล้วก็เป็นการสัมภเวสีอยู่ช่วงหนึ่ง จึงมาเกิดเป็นน้องชายลูกนี่แหละ ใกล้ๆเนี่ยพบใกล้ๆ ด้วยบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาในชาติเดียวกัน ชาตินั้นทำทั้งบุญและบาปเนี่ย บุญก็นำมา เกิด แต่กรรมที่ตั้งใจขับรถชนสุนัขให้ตาย ก็ยังตามมาส่งผลให้ชาตินี้ประสบอุบัติเหตุตาย ตามทันไหมจ๊ะ เมื่อตายแล้วก็ไปเป็นกายละเอียดวนเวียนอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ไปเกิดใหม่เป็นเด็กผู้ชายเหมือนเดิม ในครอบครัวปานกลางจ้ะ จึงยังรับบุญไม่ได้ และก็ไม่มีข้อความใดๆฝากมา จะต้องไปเจออุบัติเหตุนี้อีกนะเนี่ย คุณแม่มาเจอสามีติดการพนันเพราะกรรมในอดีต ในสมัยคุณแม่ เป็นผู้ชาย ชอบคบคนพาล และติดการพนันจนทำให้ภรรยาเสียใจ เมื่อกรรมนี้ตามส่งผลจึงทำให้มาเจอพ่อบ้านติดการพนันมาเป็นผู้หญิงเป็นพ่อบ้านมาเจอพ่อบ้านอย่างนี้ และเกิดในครอบครัวที่มีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน ถ้ายังช่วยอะไรไม่ได้ในทางหยาบ ช่วยพ่อนะ ก็ให้ลูกทำบุญทุกบุญและอธิษฐานจิตให้พ่อ มีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไปก่อน คือตอนนี้เราเราได้แค่นี้ไปก่อน แล้วก็พยายามไม่ทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้พ่อด้วย โดยการชวนท่านทำทาน รักษาศีลและเจริญภาวนาให้ได้ ซึ่งก็ไม่ใช่ง่ายนัก ลูกก็จะต้องอดทน และพยายาม อย่าให้ท่านรู้สึกว่าลูกนำไปสอนพ่อ แต่ท่านรู้สึกว่าลูกรักพ่อ อยากจะตอบแทนพระคุณท่าน ซึ่งก็ต้องมีความอดทนมากจ้ะ ต้องอดทนนะ ให้แม่มุ่งหน้าสร้างบารมีทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้มากๆและอธิษฐานจิตว่าจะเกิดในภพชาติต่อไป ขอได้เกิดในครอบครัวจะเป็นบัณฑิตนักปราชญ์มีศีลธรรมเป็นต้น ซึ่งก็ต้องอธิษฐานบ่อยๆทุกครั้งที่ทำบุญ ผังจะได้หนาแน่น และก็เป็นไปได้ที่ลูกต้องมาเกิดในครอบครัวที่มีปัญหานี้เพราะลูกก็มีวิบากกรรมคบคนพาลติดมาเช่นกัน แล้วก็มีเชื้อแต่เป็นเศษกรรมที่เคยไปข้องเกี่ยวกับพวกนี้ติดมาจ้ะ มันเลยมีเชื้อดึงดูดไปตอนเป็นนักเรียนนั่นแหละ คุณตาเป็นอัมพฤกษ์และล้มจนก้นกระแทกจนเสียชีวิตเพราะ กรรมในอดีตฆ่าสัตว์ทำกับแกล้มสุรา และเมื่อเมามาเมื่อเมาแล้วเนี่ย มักจะอาละวาดทำร้ายทุบตีชกต่อยผู้อื่นจนบาดเจ็บจ้ะ ตายแล้วเจ้าหน้าที่ก็พาไปยมโลก ขณะนี้กำลังถูกเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่จ้ะ ซึ่งคุณตาทุกข์ทรมานมาก ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ แต่ยังไม่พ้นกรรม ฝากบอกมาว่า ไอ้ตอนวันว่างวันหยุด หยุดวันพระนั่นแหละ ว่าทุกข์ทรมานมากเหลือเกิน อยากพ้นพ้นกรรมนี้ และอยากได้บุญมากๆกว่านี้ ไม่คิดว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะมีผลขนาดนี้ ทุกข์เหลือเกิน อยากจะพ้นทุกข์ คุณยายนะไม่ได้ถูกผีปอบเข้า แต่เป็นอาการทางจิต เพราะวิบากกรรมเก่า คือ ยายเนี่ยชอบนับถือทรงเจ้าเข้าผี และชอบเป็นร่างทรงด้วย เวลาเป็นร่างทรงมักจะดื่มสุรา แม้จะเซ่นสรวงก็ชอบเซ่นด้วยสุรา ชอบทรงเป็นร่างทรง ทรงแล้วก็ดื่มสุรา และมักจะเซ่นสรวงด้วยสุรา นี่ เอ๊ะนี่ใกล้เชงเม้งเลยนะ นี่ ไปดูเถอะ เซ่นสรวงด้วยสุรานั่นนะ <laughs> จึงมีอาการคล้ายๆผีปอบ <laughs> ผีปอบเข้าสิงเห็นไหม อาการทางจิตเกิดขึ้น จะแก้ไขก็ให้คุณยายให้ทานรักษาศีลสวดมนต์ ไหว้พระรัตนตรัยอย่างเดียวและตัดความเชื่อถือเจ้าทรงผีสิงอย่างหักดิบ จึงจะหายได้ คือให้ท่านเลิกออกจากสิ่งเหล่านี้ <laughs> เพื่อนสนิท ร่วมดริ้งกัน ตายด้วยอุบัติเหตุเพราะ อดีตแฟนฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ยอยากให้ฟังอย่างเลยเนี่ย เพราะกรรมในอดีต ก็ชอบดื่มสุรา ได้ฆ่าสัตว์ทำกับกระแลม และเมื่อเมาในวงเหล้าก็ทะเลาะกันแล้วก็ฆ่ากันตาย ตามมาส่งผล วิบากกรรมที่ฆ่ากันในวงเหล้าเนี่ย เพื่อนสนิทตายแล้ว ก็ถูกเจ้าหน้าที่พาตัวไปยมโลก ถูกเจ้าหน้าที่จับกรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ ทรมานร้องครวญครางมาก ทุกข์มากทีเดียว ฝากบอกมา ให้อดีตแฟนฟังนะจ๊ะ ฝากบอกมาว่า อยากได้บุญเพื่อจะได้พ้นกรรม อยากได้บุญที่จะพ้นกรรม และรู้แล้วว่าการดื่มสุรามัน ไม่ดี จะมีผลดังที่ตัวกำลังโดนอยู่จ้ะ นี่แค่ยมโลกนะยังไม่ใช่มหานรกนะ เพื่อนสนิทของลูก ฝากบอกว่า ต้องการบุญบวช และทุกบุญที่จะทำให้เขาพ้นจากทุกข์ตรงนี้ได้ ถ้าเพื่อนๆของเขาน่ะคิดถึงเขา ให้บวชให้เขาด้วย ก็จะทำให้เขาสามารถหลุดพ้นจากวิบากกรรมนี้ได้ แต่ต้องบวชหลายคน และบวชนานหน่อย อีกทั้งเมื่อบวชแล้วก็ให้เป็นพระแท้ด้วย ไอ้ตรงนี้แถมนะ ลูกชายเพื่อนแม่น่ะเป็นโรคประหลาดคือเป็นเนื้องอกในโพรงจมูกและใบหน้า โดยเนื้องอกจะงอกออกมาจาก จมูกข้างใบหน้าและใต้คางเพราะ กรรมในอดีตเคยจับคู่อริมาซ้อม โดยจับมัดเอาไว้ ทำร้ายชกต่อยเขาไปที่ใบหน้า จนคู่อริทรมานมาก ยังไม่พอ ยังใช้ท่อนไม้ทุบไปที่บริเวณจมูกใบหน้าใต้คาง คือตีเสยขึ้นมา ตีเสยขึ้นมาตีใต้คาง จนตาย ตายจากชาตินั้นแล้วก็ตัวเองก็ไปตกมหานรก แล้วก็ผ่านขั้นตอนการรับวิบากกรรม กระทั่งมา เหลือแค่เศษกรรม ในพระชาติปัจจุบันเนี่ย ตายแล้วก็วนเวียนอยู่กับครอบครัวอยู่หลายปี ภายหลังจากนั้นก็ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์เมื่อไม่นานมานี้ และจะต้องไปเป็นโรคชนิดนี้อีกหลายครั้ง เพราะยังไม่หมดกรรมจ้ะ จึงไม่มีข้อความอะไรมาถึง ตอนลูกเรียนต่างจังหวัด ต้องวนเวียนอยู่กับอบายมุข เพราะกรรมคบคนพาล แต่บุญที่ตัวเองเคยสร้างมากับหมู่คณะ บันดาลให้มาเจอหมู่คณะ และร่วมสร้างบุญกันอีก เมื่อลูกมาอยู่กรุงเทพจ้ะ บุญที่เคยชักชวนคนทำความดี กับบุญที่เคยบวชมา อยู่กับหมู่คณะ เคยบวชมาอยู่กับหมู่คณะนะ จึงทำให้ได้มาบวชธรรมทายาทรุ่นที่สามสิบหนึ่งเลยจ้ะ อานิสงส์การบวชโดยย่อ ผู้บวชก็จะได้บุญมากที่สุด คือปิดอบายกับตัวเองและพ่อแม่ และจะได้เกิดในร่มเงาของพระพุทธศาสนาไปทุกชาติ ส่วนการทำหน้าที่กัลยาณมิตรชักชวนคนมาบวช ก็จะทำให้มีพวกพ้องหมู่ญาติที่เป็นคนดีเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ แต่ชวนมากก็จะมีพรรคพวกมาก แต่ชวนน้อยก็มีพรรคพวกน้อย การมีพรรคมีพวกก็จะทำให้มีความสะดวกในการสร้างบารมีจ้า การจัดงานบวชก็จะมีส่วนในบุญของผู้บวช เช่นถ้าบวชห้าร้อยคนก็จะมีส่วนแห่งบุญห้าร้อยคน บุญนี้ก็จะทำให้เราได้รับความสะดวกสบาย และการต้อนรับเป็นอย่างดีในทุกที่ที่เราไป ที่เราไป และไปเกิดในที่ไหนๆและที่เราไปไหนนั่นแหละ กับจะได้อยู่ในร่มเงาของพระศาสนาอย่างนี้เป็นต้น คือพูด โดยละเอียดยังไม่ได้แล้ว มันเดี๋ยวมันดึกนี่เกือบสามทุ่มไปแล้วเนี่ย ในอดีตลูกเคยบวชเป็นพระกับหมู่คณะ ฟังให้ดีนะลูกนะ ในอดีตลูกก็เคยบวชเป็นพระกับหมู่คณะ เป็นผู้นำสร้างความดี โดยเทศชักชวนคนทำความดีมาเยอะจ้ะ จึงทำให้ได้มาเป็นประธานชมรมพุทธนี่แหละ ส่วนสมาชิกในชมรมพุทธก็เคยมีสายบุญร่วมกันมาในอดีต คือชวนกันสร้างความดีมา โดยบางคนก็สร้างร่วมกันมาก บางคนก็สร้างร่วมกันน้อย จึงรวมกันได้ในระดับหนึ่ง แต่นั้นลูกทุกคนก็ต้องสามัคคีกันให้มากๆจ้ะ ก็ให้ไปคุยกันนะอย่าไปลุยกัน ลูกนะ่ะ เป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้ออกบวชตามพระราชาเมื่อพุทธันดรที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อบวชแล้วก็เป็นกำลังในการเผยแผ่ธรรมะนี่ทหารเก่า ไม่เสียดิสซิปลินนะ ไม่เสียสถาบันทหาร ปฏิบัติธรรมจะได้เห็นองค์พระใสๆปฏิบัติธรรมได้ดีทีเดียว ส่วนการแต่งเพลงและร้องเพลง ก็มีนิสัยติดมาในอดีตอยู่บ้าง แต่เป็นเรื่องของปัจจุบันเป็นหลัก ที่มีความรักและสนใจทางด้านนี้จ้ะ มาฝึกฝนด้วย ความสามารถในการร้องเพลงลูกก็จะช่วยก็ช่วยอยู่แล้ว แต่บวชได้จะช่วยได้ดีกว่า จะได้ปฏิบัติธรรมะต่อจากชาติที่แล้วที่ทำมาดีอยู่แล้ว อย่าเปลี่ยนผังตัวเองที่ดีอยู่เลย ผังตัวเองเนี่ยที่เป็นนักบวชดีมาก ควรทำผังเก่าที่ดีนี้ให้แน่นหนา จะดีกว่ารื้อผังเก่าแล้วมาสร้างผังใหม่
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.